สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับวันนี้นะครับผมสิพาพ่อพี่น้องนะครับ มาดูหญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับของ TUTA Farm นี่แหละครับนี่ครับไอ้แม่พันธุ์พระเบิ้งนะครับเนี่ยเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟเปิดพี่เขาจะเบิ้งนะครับ
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ครับคือหญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับเบิ้งการแตกนอนะครับ เบิ้งการแตกนอแตกแหนงนะครับนี่ครับมีค่อนข้างที่จะเยอะได้ประมาณจากนอนี่แม่
สิบ่30 40อยู่บ่ค่ะ
แม่บอกว่าประมาณ30-40นอนะครับนี่ต่อใดนี่ครับ
โอ้ยต่อแปดแล้ว พี่น้องเอ้ย
ต่อแปด
ตัด ไปตัดมาตัดเป็นนี่ปีที่สองแล้วตัดน่ะตัดแล้วมันกระโปงตัดแล้วมันก็
อันนี้ต่อแปดนะครับเบิ้ งลักษณะ
เดือนสองเดือนมันกระโปง
ใบครับใบหนานี่ครับใบนี่ใบลายเบิ้งยอดมันครับเบิ้งยอด
เดือนกว่าแล้วนี่ค่ะพี่น้องเห็นไหม
นี่ครับ อันนี้เดือนกว่าครับนี่ครับอีก
อัน ใบแห้งนี่หน่อยๆนึง
นี่ครับคืออันนี้คือการทิ้งใบนะครับการทิ้งใบของหญ้านี่คืออยู่ข้างล่างนี่ก็ที่บ่ค่อยทิ่มปานใดนะครับขนาดต้นนี่สูงประมาณ2 เมตร 20 2 เมตร 30พุ่นนะครับพ่อพี่น้องขนาดต้นสูงขนาดนี้นะครับเบิ่งการทิ้งใบหรือการใบที่มันแตกมาก่อนนะครับมันยังทันได้เหี่ยวเลยครับนี่ครับเหี่ยวกับเหี่ยวหน่อยๆนะครับเพิ่งดึงออกเมื่อกี้นี่ครับ นี่เบิ่งพ่อพี่น้องนี่ครับหญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนี่แหละครับคือข้อดีของมันนะครับลำอ่อนนะครับลำอ่อนแล้วก็ใบหนานะครับเบิ้งแม่เราสินับให้เบิ้งหน่อยครับ นี่ครับประมาณจากนอนนี่ครับ
นับเบิ่งก็ได้เสือ
นี่ครับอันนี้คือก่อเดียวเขานะใส่ท่อนพันแค่ท่อนเดียวด้วยครับแต่การแตกนอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
หนึ่งสอง สาม สี่
เบิ้งเอาพ่อพี่น้อง
หก
นี่แหละครับพ่อพี่น้องผู้ใด
เจ็ด
ที่กำลังมองหาอยู่ครับมองหาพันธุ์หญ้าที่สีปลูกให้งัวให้ควายหรือสัตว์ที่กินพืชทุกชนิดนะครับนี่ครับคือ หญ้าพันธุ์เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับมันเป็นตัวเลือกหนึ่งให้กับเกษตรกรนะครับคืออยากให้ปลูกแต่ละเทือก็อยากให้ปลูกอันดีไปเลยจังซี่นะครับอันนี้จักท่อนนี่แม่
40คนละค่ะ
อันนี้คือประมาณ40ท่อนนะครับเบิงพ่อพี่น้อง
40 เนาะ
ขนาด
ล้ำค่ะ
40ท่อนหรือ40ลำนะครับเบิงลำต้นเบิงใบลำต้นใหญ่บ่ใหญ่ซ้ำนิ้วโป้มือผู้นี้นี่ครับนี่เบิงครับลำต้นใหญ่ซ้ำนิ้วโป้มือผู้นะครับโอ้ยตาที่อ่อนหลายพ่อพี่น้องใส่ปุ๋ยยังนี่แม่
จะใส่ยูเรียกับใส่อันบางครั้งก็ใส่สูตร15จักหน่อยยูเรียก็ใส่ต้นละ อันซ่อนแกงเนี่ยค่ะพี่น้องแล้วส่วนมากก็ใส่ปุ๋ยคอก
ก็จะมีปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยยูเรียนะครับหลักๆก็อยู่สองอย่างนี่แหละพ่อพี่น้องนี่เบิ้งครับพ่อพี่น้องเบิ้งเอาโลด ความงามของหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนี่ครับขนาดต่อแปดแม่ว่าต่อแปดเรานี่ครับต่อแปดยังงามป่ะนี่พ่อพี่น้องคิดเบิ้งเอาครับ ไอระยะเวลานี่ประมาณ2 ปีนะครับ โอเคครับ นี่ครับ เบิ่งเอารถความหนาของมันนะครับ ความหนาของพี่น้องใส่แค่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายของเขานี่แหละครับเพราะว่าเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับเขาก็เอาปุ๋ยขี้งัวขี้ควายใส่นะครับแล้วก็ปุ๋ยยูเรียซ้ำนี่แหละครับพี่น้องอันอื่นบ่ได้ใส่เลยครับ นี่ครับเบิ้งโลดเบิ้งใบนะลำต้นกะใหญ่ครับ นี่ครับอ่อนพร้อมเบิ้งแม่แล้วหักให้เบิ้งผุนครับลำต้นอ่อน มันอ่อนปานไหนเบิ้งเอาโลดพี่น้องถ้าเราไปงัวนี่งัวมักหลายครับ นี่ครับ นะครับ คือข้อดีของหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับนี่ครับ นี่ครับ การทิ้งใบกับผู้หนักออกยอดบักสูงแล้วก็ยังท่านได้ถิ่มใบอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับลำต้นก็เขียวอ่อนเด้อครับบ่ได้ออกแก่จักเม็ดเลยครับนี่อ่อนหักกาได้พ่อพี่น้องนี่ครับคือข้อดีนะครับ ข้อดีส่วนข้างๆนี่ครับคือสวิตจัมโบ้นะครับนี่ครับสวิตจัมโบ้มะโพต้นหนึ่งครับนี่ครับสวิตจัมโบ้นี่กะทิ บ่แตกกอนะครับ แตกกอก็แตกบ่หลายครับ แตกน้อยๆนะครับนี่ครับ นี่ บะย่ำขยายพันธุ์ก็เอาเมล็ดพันธุ์นะครับนี่ครับ มันก็สิออกดอกออกดอกแล้วก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์แบบนี้ครับ ก็สิ บะย่ำแห้งแล้วนะครับแห้งแล้วค่อยสิเอาไปปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์แต่ว่าสวีทจัมโบ้นะครับ มันสิบ่แตกกอนะครับ มันก็สิเป็นคือจังต้นข้าวโพดนะครับ แต่ความ ใบก็สิใหญ่นะครับคือจังต้นข้าวโพดนี่แหละครับ แล้วก็ใบก็สิลื่นเด้อครับ นี่ครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้ปลูกท้ายเขื่อนนี่แหละครับเพราะว่าท้ายเขื่อนเนี่ยได้ปริมาณที่เยอะพี่น้องได้หลายแห้งครับเอางัวกับมักเพราะว่ามันอ่อนนะครับ นี่ครับ แต่ที่อ่อนหลายพ่อพี่น้อง นี่ครับ โอ้มีแต่ลำใหญ่ๆครับ ครับไอ้ผู้ใดถึกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับTUTA Farm ในเด้อครับ ส่วนผู้ใดสนใจท่อนพันธุ์นะครับ ก็สามารถ inbox มาสอบถามได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เด้อครับ เดี๋ยวผมที่ทีมนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับให้กับเกษตรกรที่สนใจนะครับ ครับ ผมก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้เด้อครับ ขอบคุณครับ